อ่ะแล้วในคลิปนี้ก็จะมาอธิบายอย่าง ผมถามจริงเถอะอาที่ อดีตนายกทักษิณน่ะ ท่านไป ปาฐกถา ที่ปปสนะ เพราะว่าอะไร ก็ปปสเชิญท่านไป แล้วปปสไม่เชิญคนที่ทำ โครงการปราบยาบ้านี่ไป แล้วจะเชิญใครไปผมถามจริง คนไทย ใช้สมองคิดกันนิดนะครับผมใช้สมองคิดกันนิดนึง ก็ตอนอดีตนายกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี มีไหมยาบ้ามีไหม พวกยาบ้าออกมาฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าลูกฆ่าเต้าฆ่าเมียฆ่า อะไรเนี่ยมีไหมก็มันไม่มี ตอนนั้นท่านปราบอยู่หมัดเลยใช่ไหมเออเงียบเชียบเลย ข้างบงข้างบ้านเงียบกิ๊บ ไอ้คิดว่าเมาแล้วอาละวาดไปคำนู้นไปฉกชิงวิ่งเราไปทำร้ายคนนู้นทำร้ายคนนี้ ในหมู่บ้านผมไม่มีเลยครับผม ไม่มีเลยครับผม ในอำเภอผมไม่มีเลยครับในจังหวัดผมก็ยังไม่มีเลยครับผมหาไม่เจอเลยครับ ไอ้พวกเดินเกะมาเลยเคะเทะไปเรื่อยเปื่อย หาเรื่องหาราว บ้านนู้น ทำร้ายพ่อบ้านนี้ทำร้ายแม่ไอ้คนแบบนี้ไม่มีจริงๆครับผมยุคนั้นไม่มีจริงๆ ผมไม่ได้อวยท่านนะ ท่านเป็นคนที่ปราบยาบ้าได้เบ็ดเสร็จที่สุดแล้วผมบอกตรงเลยนะเออ แล้วแปลกไหมนะที่ปปส จะเชิญท่านไป ปาฐกถา <laughs> มันไม่แปลกเลยครับผมนะ ไอ้พวกที่ออกว่าอ่าแล้วท่านทักษิณ มาพูดทำไมสมควรมาพูดได้ยังไงมาเป็นยังไง คุณ จะใช้สมองที่คุณมีน้อยนิด สมองที่มีอคติ มาพูดเลยครับผมมาคิดนะผมบอกตรงนะ แล้วผมถามจริงปปปส ถ้าไม่เชิญคนที่ ทำโครงการนี้สำเร็จมาพูด แล้วจะไปเชิญใครอ่ะเชิญผมเหรอผมยังไม่เคยทำเลยแล้วผมจะรู้ไหมล่ะผมถามจริงว่าผมสั่งการอะไรไปผมทำอะไรไปผมจะรู้ไหมผมก็ไม่รู้เออ เออคุณอย่าใช้ความอคติ ใจบอด ตาบอด หูหนวก และมีความโกรธเกลียดเคียดแค้นอดีตนายกทักษิณและเกียรติตระกูลชินวัตรสิครับผมนะ อย่าเอาตรงเนี้ยมาพูดครับผม คุณต้องเอาเนื้อหาแห่งความจริงด้วย เออ ทำไมกปปส.ต้องเชิญอดีตนายกทักษิณไปปาฐกถา ก็เพราะปัญหานี้ คนที่แก้ได้ดีที่สุดในยุคนั้น หรือว่ายุคนี้เลยก็ได้จนทุกวันเนี้ย มันไม่มีใครจะแก้ปัญหาได้ดีเท่าอดีตนายกทักษิณเลย มียุคอดีตนายกทักษิณเท่านั้นที่แก้ปัญหาได้ จนหมดเกลี้ยง ยาบ้าไม่มีจริงๆช่วงนั้นไม่มีมากๆไม่มีจริงๆแม้แต่มาเฟียยังไม่มีเลยผมบอกตรงนะเออ พวกมาเฟียเนี่ยยังไม่มีเลย ช่วงนั้นผมขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะเออ อยู่แถวบางบอนนี่แหละ ว่าแน่ๆเจ้าพ่อเจ้าแม่เยอะๆนะเก็บวินเก็บอะไรกินเก็บทรงเก็บสวยกินกันตลอดเป็นประจำนะผมบอกตรงนะ พออดีตนายกทักษิณเข้ามาเป็นนายกเท่านั้นแหละ ปุ๊บ เสื้อวินประกาศแจกฟรี ทั้งประเทศไทย โดยที่ว่ายึดจากหัวหน้าวิน มาให้คนขับวินคนธรรมดาไปลงทะเบียนไปทำป้ายเหลือง เออ ผมคำนึงถึงความดีท่านผมบอกตรงท่านน่ะความดีเหลือเฟือเหลือเกิน แล้วพวกวินมอเตอร์ไซค์อย่างหนึ่ง พวกแท็กซี่พวกอะไรเนี่ยสามล้อเนี่ยอย่าลืมท่าน พวกคุณอย่าลืมท่าน ท่านเป็นคนให้ชีวิตใหม่พวกคุณ มันอยู่ที่คุณว่าจะรักษาได้หรือไม่ได้ แต่ส่วนผมผมรักษาเสื้อวินผมไว้ไม่ได้ เพราะอะไร ผม เสียหลัก เพราะตอนนั้นผมเป็นหนุ่ม มันร้อนรุ่ม ในการมีเงินเยอะไม่ได้ จำนงจำนำจำนองขายกินไปหมดเสื้อวิน ตัวเป็นแสนผมบอกให้เลย ได้เสื้อฟรีมาจากอดีตนายกทักษิณนะครับผม แล้วผมจะลืมมันคุณเพื่อนท่านได้อย่างไร เอาความจริงมาพูดให้ฟังที่จริงผมไม่อยากจะพูดให้ใครฟัง ความบอบช้ำที่มันขมขื่นของผม ตอนผมเป็นวัยรุ่นผมไม่คิดอะไร ตอนนั้นโอ้โหมีคนให้ของฟรีมาก็ดีใจ ได้เสื้อราคาเป็นแสนได้ฟรีๆแต่ตอนนี้คิดได้ก็ยังคิดว่าเออ อุ้ยตอนยุคอดีตนายกทักษิณท่านทำดีไว้เยอะแยะมากมายเหลือเกิน ผมถึงบอกว่า ชีวิตนี้ผมตอบแทนบุญคุณความดีของท่านไม่หมดหรอกมองตรงนะแต่ผมก็พยายามทำช่องของผมขึ้นมาเพื่อ อยู่ข้างอดีตนายกทักษิณและตระกูลชินวัตรเท่านั้นครับผม อย่างอื่นผมไม่ได้สนใจอะไรเลยเข้าใจไหมครับ แล้วก็ให้สื่อทั้งหลายเข้าใจให้เพื่อนๆทั้งหลายเข้าใจนะครับ ทำไมปปส.ถึงเชิญอดีตนายกทักษิณ ไปปาฐกถา ก็เพราะเหตุผลนี่แหละครับผม ท่าน เป็นนายกที่ทำดีมีผลงานสร้างผลงานประจักษ์ ทุกบ้านทุกตำบลทุกอำเภอ ทุกจังหวัด ยาบ้าช่วงนั้นเงียบเหงาหาวนอน ราคาเม็ดละสี่ห้าร้อยนะ ก็ไม่มีเพราะว่า ก็รู้ๆกันอยู่ มีปั๊บขึ้นมาโดนทันทีไม่มีข้ามวัน ปุ๊บหายเงียบไม่มีเลยคนติดยาบ้าไม่มีเลยครับผม ยุคนั้นมีแต่คนทำมาหากินนะครับผม ลืมตาอ้าปากได้หมดทุกคนครับผม อ่ะคลิปนี้มาพูดให้ฟังแค่นี้ครับผมสวัสดีนะทุกคน ผมไม่ได้ให้เชื่อนะ แต่ให้ฟัง แล้วก็ คิด พิจารณากันเองว่าจริงหรือไม่จริง แต่คนอย่างผมอายุปูนนี้แล้วผมไม่เอาเรื่องโกหกใส่ร้ายใครมา ผมแต่เอาเรื่องความจริงและความดี ของคนที่เขาทำดีมีผลงานเท่านั้น ขี้หมูลาขี้หมาแห้งผมไม่เอาสวัสดี